เราเล่นน้ำด้วยกันสิ
เฮ้ยปล่อยผมเฮ้ยปล่อยปล่อย เฮ้ย ผมไม่ไป สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบสคนเดินป่านะครับวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยก็จะกลับไปพิสูจน์สาวป่านะที่ผมเนี่ยเกือบมีอะไรกันนะครับพี่ๆแต่ว่าดีนะครับที่ผมเนี่ย save ตัวเองทันนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เดินเข้ามาอยู่ในป่านะพี่ เอฟ ซี ก็ผมเนี่ยรีบขึ้นมาเลยนะไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเจออีกหรือเปล่านะครับ ผมเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเนี่ยคือใครกันแน่นะครับพี่ๆก็ผมเนี่ยเจอเขาเนี่ย มาอาบน้ำอยู่ในป่าคนเดียวนะครับแล้วก็แบบไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เดินเข้ามานะรู้สึกว่าฝนเนี่ยเหมือนจะตกๆนะครับพี่ๆบรรยากาศตอนนี้เนี่ยมามืดเลยนะครับผม ก็โอเคครับพี่ๆครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางกันไปเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมขอคุณละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ยรีบขึ้นไปกันเลยดีกว่านะครับผมไป ไปครับพี่ๆไม่รู้ว่า ผมนะครับจะเจอหรือเปล่านะครับ จะเจอสาวป่าเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่านะ โห ก็คือผมเนี่ยต้องเดินมาทางนี้เพราะว่า เดินตามน้ำเนี่ยมัน ยังไงไม่รู้นะพี่อุ้ยตกมาก โอ้โหพี่พี่ เห็ด นี่นะ ก็คือแบบ เห็ดเห็ดไม้ไผ่นะพี่พี่ เต็มเลยอะ เราเนี่ยสามารถเอาไปกินได้เลยนะเนี่ย โห เข่าจั่วเลยอะ ขึ้นเพียบเลยนะพี่พี่ เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเดินทางนี้นะ บรรยากาศตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าอบอ้าวมากเลยนะเมื่อคืนน่ะฝนเนี่ยตกค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ เมื่อคืนนะฝนตกหนักมาก ไม่รู้ว่าน้ำเนี่ย เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ โอ้ น้ำเนี่ยเยอะขึ้นจริงๆด้วยนะครับ น้ำขึ้นเยอะจริงๆด้วยพี่ๆเมื่อคืนนะฝนตกเนี่ยเยอะเลยนะ ดูน้ำ ก็วันที่ผมมาเนี่ยน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะใสเลยนะครับแต่มาถึงวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าน้ำเนี่ยจะขุ่นแปลกๆนะครับพี่ๆ ไม่รู้ว่าฝนเนี่ยจะ ตกอีกหรือเปล่านะครับ โอเคครับพี่ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเราเนี่ย รีบเดินทางกันไปเลยดีกว่านะครับ ไปทุกคน เราเนี่ยจะต้องเดินระมัดระวังหน่อยนะพี่เพราะว่ามันลื่นนะครับเฮ้ย ทุกคน ผมยังเจอนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ไม่รู้ว่า สาวคนนี้เนี่ยมาทำอะไรที่นี่คนเดียวนะครับ ก็เหมือนรอบที่แล้วเลยนะทุกคน ที่ผมเนี่ยเกือบมีอะไรกับเขานะครับ ก็รอบนี้เนี่ยผมจะมาพิสูจน์นะว่า เขาเนี่ย คือใครกันแน่นะครับ แล้วก็มาเล่นน้ำเนี่ยอยู่คนเดียวนะพี่พี่ ผมจะ คอยอยู่ห่างๆนะทุกคนผมจะไม่เข้าไปใกล้นะครับ ไม่รู้ว่า เขาเนี่ยคือใครนะครับพี่พี่ มาเล่นน้ำอยู่คนเดียวนะ โหไม่น่าเชื่อนะว่า ผมเนี่ยจะมาแล้วเจอเขาอีกนะครับ ไม่รู้ว่าใช่ผีป่าหรือเปล่านะพี่พี่ เอฟ ซี โหดูเขาทำท่าแบบ โหทุกคน เหมือนเขาจะรู้นะว่าผมมา ดูเขาทำท่าทาง เหมือนเขาเนี่ยพยายามจะอ่อยผมนะพี่ๆครับ แต่ว่าผมจะไม่หลงกลมันเด็ดขาดนะ ทุกคน เขากวักมือเรียกผมนะเมื่อกี้ ผมไม่เข้าไปอ่ะผมไม่หลงกลแล้ว
มาเล่นน้ำด้วยกันสิ ข้าไม่ทำอะไรเอ็งหรอก
อะไรนะครับ
มาเล่นน้ำด้วยกันสิ
ผมไม่เล่น ผมอยากจะรู้ว่าท่านคือใคร
มาสิ
ขออนุญาตตั้งกล้องนะ ไม่เอาอะ ท่านคือใครอะ แล้วมาทำอะไรที่นี่คนเดียวครับ ฮะ
อยากรู้ก็มาเล่นน้ำด้วยกันสิ
ผมไม่ไป ผมไม่เล่นด้วย
ข้าไม่ทำอะไรเอ็งหรอก
ทุกคนได้ยินที่เขาพูดไหมครับ น้ำเสียงของเขาเนี่ยนุ่มนวลมากเลยนะครับพี่ๆ แล้วมาที่นี่คนเดียวไม่กลัวเหรอ พี่ๆดู ผมจะไม่เข้าไปใกล้นะ จะคอยดูแบบห่างๆนะครับ ไม่ผมอยากจะทราบว่า คุณน่ะคือใคร แล้วมาทำอะไรที่นี่คนเดียวอ่ะ
อยากรู้ก็มาเล่นน้ำด้วยกันสิ
ผมไม่เล่นครับ รอบนี้ผมไม่เชื่อแล้วแหละ
ข้าไม่ทำอะไรเอ็งหรอก
ทุกคนได้ยินที่มันพูดไหม ก็คือ ผิวเนี่ยเหมือนคนปกติเลยนะครับทุกคน ไม่ต้องการอะไรไหมครับ
มาเล่นน้ำด้วยกันสิ
คือต้องการให้ผมเนี่ยไปเล่นน้ำด้วยใช่ไหม ทุกคนก็เหมือนแบบเขาเนี่ย รู้สึกว่า ไม่ค่อยมีอันตรายเท่าไหร่นะแต่ว่า เราอะอย่าไปหลงเชื่อนะครับผมเองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า เขาเนี่ยคือใครกันแน่นะครับ อยู่ๆเนี่ยก็มาเล่นน้ำอยู่ในป่าคนเดียวนะครับแล้วก็อีกอย่างนะพี่ๆเขาอะ เรียกผมเนี่ยให้ไปเล่นน้ำด้วยกันนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะไม่หลงเชื่อมันแล้วนะครับ ก็รอบที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยเกือบได้มีอะไรกับมันแล้วนะมันอะ ก็ผมขอเรียก ผมจะเรียกเขาแล้วกันนะเขาเนี่ย ก็แบบพยายามจะถอดเสื้อผมนะครับแต่ว่า ผมอะดีนะตอนนั้นมีสติอยู่นะครับ ไม่งั้นเนี่ยผมอาจจะได้เป็นเมียมันแน่ๆ ผมอาจจะได้เป็นผัวมันแน่ๆเลยนะครับ
ไม่อยากมาเป็นผัวเหรอ
ไม่อะไม่เอา ผมไม่ต้องการ
มาสิ
ผมจะลองเดินเข้าไปใกล้ๆนะ แล้วก็จะลองถามดิว่าคือใครกันแน่ผมอยากเจอหน้ามันจริงๆเลยนะครับพี่ๆ ผมอ่ะจะต้องอยู่ห่างๆหน่อยนะครับพี่ๆครับ ถ้าผมอยู่ใกล้นะผมอาจจะเป็นอันตรายนะ ไม่แล้ว เองมาเล่นน้ำคนเดียวนี้ไม่กลัวเหรอ ให้ผมอยากจะรู้ว่า คุณอะคือใครครับ
อยากรู้ก็มาเล่นน้ำด้วยกันสิ
ถ้าผมไปเล่นแล้วจะบอกความจริงไหม
เดี๋ยวบอก
จะบอกใช่ไหม
ได้
จะไม่ทำอะไรผมใช่ไหม
ไม่ทำ
ไม่ทำจริงๆนะ ทุกคน แต่ว่าผิวเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะขาวเลยนะครับพี่ แล้วรู้ได้ไงว่าผมจะมาเนี่ย
รู้ เพราะว่าเธออยากเจอของดี
ไม่อะ
ไม่มาเหรอ
ไม่ไปอะ เขาบอกมาไม่ใช่ข้างตู้แล้วลูกสาวอยู่ตรงนั้น
มาสิไม่มาหรอ
ไม่ไปอ่ะทุกคน ก็เขาเนี่ยพยายามที่จะเรียกผมเนี่ยให้ไปนะครับไปหานะครับ
น้ำเย็นมากเลย
เล่นคนเดียวเลยครับผมไม่เล่น ผมแค่อยากจะรู้ว่า เจ้าอ่ะคือใคร
อยากรู้ก็มาเล่นน้ำด้วยกันสิ
ต้องการอะไร ผมอยากจะรู้ว่าต้องการอะไรอ่ะ ไปใส่สิ ไปใส่ดีกว่านี่
ไม่มาหรอ
ไม่ไปอ่ะ ทุกคนก็เขาเนี่ยพยายามแบบ ตื้อผมให้ผมเนี่ย เข้าไปครับแต่ว่าผมจะไม่หลงเชื่อมันนะอาจจะเฮ้ยเฮ้ยปล่อยผม เฮ้ยปล่อยปล่อย จะพาผมไปไหน จะพาผมไปไหน เฮ้ย ผมไม่ไป เฮ้ย ผมไม่ไป
มาสิ
ผมไม่ไป อย่าเข้ามานะ พี่พี่ โอ้ย เมื่อกี้ มันมาดึงผมนะจะเข้าไปข้างในนะครับ ผมไม่ไปอ่ะ โหเมื่อกี้
ข้าไม่ทำอะไรเองหรอกมาสิ
ไม่เมื่อกี้อ่ะจะดึงผมไปไหนอ่ะ
ก็อยากรู้ไม่ใช่หรอ
โอ้ย โอ้ยทุกคน ไม่รู้ว่าเขาคือใครกันแน่นะครับพี่พี่ไม่ยอมบอกผมเลยนะ โห มันดึงผมเนี่ยแรงมันเยอะมาก นะครับ ผมจะไม่เข้าไปละ ผมอยากจะทราบว่าคุณนะคือใครครับ มาทำอะไรที่นี่คนเดียวเป็นผู้หญิงด้วยนะทุกคน ก็ต้องบอกเลยนะว่าอันตรายนะ ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นผีนะครับ
ไม่ใช่ผีจ้า
ไม่ใช่ผีแล้วเป็นอะไรอ่ะ
อยากรู้ก็มาเล่นน้ำด้วยกัน
ไม่เอาผมไม่ไปผมไม่เล่น โหผมเนี่ยเปียกเลยอ่ะ
ถ้าไม่มาไว้คราวหลังก็มานะ
ผมไม่ไป ทุกคนดูเขาทำท่าแบบ แบบอยากให้ผมเนี่ย ไปอยู่กับเขาจริงๆเลยนะ เมื่อกี้เนี่ยโอ้โห น่ากลัวมากเลยอยู่ก็เข้ามากระชากมือผมเนี่ยจะ พาผมไปไหนก็ไม่รู้นะครับ โอ้ทุกคนแต่หน้าเขาซีดมากเลยนะ โอ้พี่ๆ หน้าเขาเนี่ยซีดมากเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่าไม่ใช่องค์หญิงแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นองค์หญิงจากเมืองลับแลเนี่ย ท่านน่ะจะไม่ทำตัวแบบนี้นะทุกคน ผมเองก็ไม่แน่ใจนะว่า คนเนี่ยคือใครกันแน่นะครับ แต่ว่าทำท่าทางแบบ แบบน่ากลัวยังไงไม่รู้อ่ะพี่ๆ
ไว้มาเล่นน้ำด้วยกันนะ
ผมไม่ไปอะครับ ไม่ผมอยากจะรู้ว่า ท่านน่ะคือใครกันแน่ ต้องการอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่า แค่นั้นแหละ ท่านน่ะเป็นผู้หญิงคนเดียวน่ากลัวอยู่ในป่าแบบเนี้ย ไม่กลัวเหรอ
อยากรู้มา ถ้าอยากรู้ก็มาเล่นน้ำด้วยกันสิ
ไม่ไม่ผมไม่เล่น ทุกคน เขาพยายามให้ผมเนี่ยเล่นน้ำอย่างเดียวเลยนะ ไม่รู้ว่าต้องการอะไรจากผมนะครับ ไม่ท่านต้องการอะไรจากผมไหมอะ
มาเล่นน้ำด้วยกันสิ
ผมไม่เล่นครับ ผมยังไม่รู้เลยว่า คุณน่ะคือใครอยู่ๆก็มาชวนผมเล่นน้ำแบบนี้ ถ้าผมเข้าไปเล่นแล้วแบบ เป็นแบบ เป็นผีขึ้นมาผมจะทำไงอะ
ไม่ใช่ผี ถ้าเป็นผีจะเล่นน้ำได้หรอ
อ๋อ ทุกคนได้ยินที่เขาพูดไหมครับ เอาเอาเฮ้ยท่านจะไปไหน
ไม่ไปหรอ
ผมไม่ไป ท่านจะไปไหนก็ไปเลยครับ เฮ้ย ทุกคน ไม่น่าเชื่อ ว่าเขาจะหายตัวได้นะครับ เฮ้ย พี่ๆเมื่อกี้เจอไหม หายต่อหน้าต่อตาผมเลยนะครับ หายเข้าไปข้างในเนี้ยทุกคน ทุกคนครับ ตรงนี้เหมือนจะมี อุโมงค์อะไรไม่รู้นะเนี่ยอยู่ข้างในนะครับผม แต่ว่าผมดูแล้วน้ำน้ำเนี่ยน่าจะลึกนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเขาหายต่อหน้าต่อตาผมตรงนี้เลยนะครับผม โอ้โห ก็เขาอะพยายามที่จะเรียกผมเนี่ยให้ตามไปนะครับแต่ว่าผมอะไม่ตามไปนะผมเองก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาเนี่ยคือใครกันแน่นะครับ โหพี่ เหลือเชื่อจริงๆนะว่าเขาอะ จะหายต่อหน้าต่อตาผมเลยนะครับ ไม่มีนะทุกคนเมื่อกี้เหมือนท่านหายได้อะ ไม่รู้ว่าเขาอะมาจากไหนกันแน่นะครับ ก็พี่พี่ เอฟ ซี ดูแล้วก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะว่า สรุปแล้วเขาคือใครกันแน่ แต่ว่ายังสาวยังสวยอยู่เลยนะครับทุกคน ไม่น่าเชื่อนะว่าผมมารอบนี้ผมยังเจออีก ก็อย่างที่เห็นเลยนะเขาพยายามจะให้ผมเนี่ย ไปเล่นน้ำด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะพาผมไปไหนนะ โห ทุกคน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกคนครับ น่าเหลือเชื่อจริงๆเลยนะ หายต่อหน้าต่อตาผมเลยอะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมนะครับก็จะ ออกจากที่นี่ก่อนนะไม่รู้ว่าเขาเนี่ยไปไหนแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ยโอ้โหผม เกือบไม่รอดนะ ไปพี่ๆเดี๋ยวรีบออกจากที่นี่ก่อนเลยดีกว่านะครับ ไป น้ำเนี่ยขึ้นเยอะมากเลยนะ โอเคครับพี่ๆครับตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็ได้เดินออกมาจาก ไอ้ตรงที่ผมเจอสาวป่านะครับ ก็เมื่อกี้อ่ะเขาอ่ะพยายามกวักมือเรียกผมให้ผมเนี่ยเข้าไปหานะแต่ว่าผมเนี่ยไม่เข้าไปนะครับแล้วก็ไอ้ตอนที่ผมเดินเข้าไปคุยใช่ไหมทุกคนเขาอ่ะอยู่ก็มากระชากมือผมนะครับแบบจะพาผมเนี่ยไปไหนก็ไม่รู้นะครับพี่ๆครับ นะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยรีบกลับบ้านกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่า ผมรู้สึกยังไงไม่รู้นะครับทุกคนครับ ก็วิดีโอนี้นะครับใครที่ชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับผมโอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม